สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่นะคะกำลังตามหาครีมกันแดดกันอยู่ใช่ไหม มนตรา Total Advanced Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวก นวัตกรรมใหม่ของครีมกันแดดที่สามารถกันแดดได้จริง New Generation of Sunscreen ปกป้องแสงแดดได้ในระยะเวลายาวนาน ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีสามารถปกป้องผิวได้ทั้ง UVA และ UVB ไม่เกิดการระคายเคืองกับผิว แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเหนอะหนะ Sun Cat เป็นเกราะป้องกันผิวให้อย่างดี ป้องกันสารเคมีไม่ให้ซึมเข้าสู่ผิว ไม่ระคายเคืองผิวแม้ผิวของคุณจะบอบบาง สารสกัดจาก marine collagen ที่มีความเข้มข้นสูง จะช่วยป้องกันแล้วก็ซ่อมแซมผิวหนัง ปกป้องผิวจากแสงหน้าจอโทรศัพท์ ลดรอยหมองคล้ำ ลดริ้วรอยที่แก่ก่อนวัยได้ด้วย เป็นสิวใช่ไหม รอดแล้ว ไฟโตไซทอนปกป้องผิวได้ลึกถึงระดับ DNA บล็อกกระบวนการการเกิดเม็ดสีเมลานินตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้น ลดรอยดำจากสิวได้เร็วมาก โฟโต้ไลท์มีสีเบจมีคุณสมบัติกันน้ำ เป็นนวัตกรรมพิเศษของญี่ปุ่นที่ช่วยปรับสีโดยอัตโนมัติ เขาจะปรับสีให้เข้ากับสีผิว แตะไปให้เขาแตกตัวเป็นน้ำ เขาจะซึมลงผิวเร็วมาก ปรับสีผิวให้เป็นธรรมชาติไม่ขาววอกแล้วก็ติดทนนาน ที่สุดของกันแดดคือมีนวัตกรรมเพปไทด์ลดการสร้างเม็ดสีปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสทั้ง 6 จุดบนใบหน้า ลดความเข้มของสีผิว เพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวภายใน 7 วัน มีกิกะไว้ที่ช่วยในการฟื้นฟูซ่อมแซมผิว บำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื่น ต้านการเกิดริ้วรอย ปรับสีผิวด้วยการดูแลผิวตั้งแต่ต้นเหตุ ลดการสร้างเม็ดสีที่เป็นสาเหตุของการเกิดผิวหมองคล้ำแล้วก็จุดด่างดำ ผิวเราจะกระจ่างใสขึ้นอย่างชัดเจน สารสกัดจากดอกดงเบกจากเกาะเชจู ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ถึง 3 เท่า ผิวยืดหยุ่น ริ้วรอยตื้นขึ้น ป้องกันการเกิดการระคายเคืองลดการติดเชื้อในเซลล์ผิว ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะ แม้แต่ผิวแพ้ง่าย ทาทับเมคอัพได้และทาซ้ำระหว่างวันได้ ถ้าครีมกันแดดที่มีอยู่ให้ไม่ได้มากขนาดนี้นะ ครูแนะนำมนตรา Total Advanced Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวก ทักแม่มดอะไรที่แชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ